สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตุ้ม สั่งกล่องสุ่มมานะคะ กล่องสุ่ม กล่องสุ่มนี้ราคาสามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท มาดูกันนะคะว่าในกล่องมีอะไร ตุ้มก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มาดูกันเลยค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท รวมค่าส่งแล้วนะคะ กล่องสุ่ม มาลุ้น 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 โอ้มีมาสองชิ้น อึ๊บ โอ้ ลำโพงบลูทูธค่ะ ลำโพงบลูทูธ อืม ดูอีกอัน อ๋อ ที่เสียบสายชาร์จโทรศัพท์สามหัวนะคะ สามหัว ดูสิ โอเค สีสวยนะคะ สีสวย ราคาสักเท่าไหร่เอ่ยนะ อืม อันนี้ลำโพงบลูทูธ อันนี้ก็ลำโพงบลูทูธ มาเปิดดูกันเลยนะคะ ข้างในจะเป็นสีอะไรเนาะ อืม ออกมาแล้วค่ะ สายชาร์จตุ้มก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ว้าว สีดำ สีดำ ลำโพงบลูทูธค่ะ ของใหม่นะคะ ของใหม่แกะกล่อง ยี่ห้อ ที จี นะคะ คุณภาพ เป็นไงมั่ง อืม สภาพโอเคนะคะ ของใหม่อยู่ พี่น้องๆค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท พร้อมส่งนะคะ ถือว่าโอเคอยู่ ที่ห้อยค่ะ แกะก่อน <laughs> หิ้วได้เลยค่ะ หูหิ้ว ไปไหนก็หิ้วไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ กล่องสุ่มค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท พร้อมส่งได้สองชิ้น